วันนี้คุณแม่ ลูกอ่อนมาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ค่ะ วันนี้ได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจะหยุดปั๊มนมแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
มีนมสต๊อกพอให้น้องแล้ว งั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บริ้วรอยนะคะ
ใช่
ของคุณแม่ให้พี่เธอถือไว้ก่อน
ค่ะ
หมอขอ mark จุดก่อน
โอเคโอ้ยห่างหายไปนานตื่นเต้น
ใช่ แต่อันนี้เราทำ Thermage ไปเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็มาเก็บกรามหน่อยดัดฟัน ของมุกจริงๆกรามก็จะไม่ใหญ่มากแหละ แต่ว่าเดี๋ยวก็เป็นฉีดลิฟต์
อืม อืม
กราม drop กรามหน่อย แล้วก็ลิฟต์ขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็หางตาเริ่มมาละยีตายิบเนี่ยแล้วเก็บโบท็อกซ์นิดนึง แล้วก็หน้าผากยักคิ้ว โอ้คราวนี้หน้าผากเยอะค่ะก็โอเคอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปฉีดกัน กลัวไหมเนี่ย ไม่กลัว นีดมาก
ไม่กลัวค่ะ <laughs> วอนมาก
ยาชาไม่ได้แปะ
<laughs> ไม่ต้องไปยาชาค่ะ
ไปค่ะ ตอนนี้เราฉีดเสร็จแล้วนะคะ หน้าก็จะแดงๆนิดนึง เจ็บไหม
เจ็บค่ะแต่ทนได้ทนได้ค่ะแล้วก็สวยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ห่างเข็มไปนาน
เรารออีกสักประมาณไม่กี่วันเดี๋ยวจะมาอัปเดตเดี๋ยวส่งคลิปมาให้นะคะ
โอเค อ่ะได้ นะ วันนี้เราก็ฉีดกรามไปนิดนึง ฉีดลิป แล้วก็หางตาขมวดคิ้วหน้าผากนะคะ ดูซิอ่ะสวย
อืม
นี่องค์ขาวองค์ดำ
<laughs>
โอเค บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ